ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ใครอยากรู้ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เป็นใครก็ไปฟัง ทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ผมเล่าเรื่องตัวเองให้ท่านได้ฟังแล้วนะครับ คราวนี้เรากำลังอยู่ในหมวดของ คำถามที่บอกว่า เราจะทำเกษตร เป็นรายได้เสริม ในพื้นที่น้อยเนี่ย ได้อย่างไรบ้าง ผมก็แนะนำ การเพาะ ต้นอ่อนของผักไปขาย ผลิตกล้าผักขยายพันธุ์พืชปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงจิ้งหรีด แล้วมันยังมีอะไรอีกไหม มีครับท่านผู้ฟัง อย่างสมมติว่ารอบๆบ้านเราเนี่ย นะเลี้ยงจิ้งหรีดก็อาจจะส่งเสียงดังเลี้ยงไส้เดือนบางคนก็บอกว่าเวลาจับแล้วมันขยะแขยงบางคนแค่พูดถึงแค่นั้นแหละ นะเนื่องจากว่าความ ขยุกขยุยของไส้เดือนนะมันดู ขยะแขยงก็เลย ไม่อยากทำ นะ ก็ยังมีครับ มีอาชีพอย่างเช่นว่า สมมติ ที่บ้านท่าน มีบ่อน้ำ เล็กๆหรือที่บ้านอาจจะมีคูน้ำ นะครับ เราก็เลี้ยงหอย นะฮะเลี้ยงหอย ทีนี้ การเลี้ยงหอยในอดีตเนี่ย ก็หมายความว่าเราต้องมีบ่อน้ำ เราต้องมี เรียกว่าคูคลอง ในสวน แต่ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้าครับ พลาสติกแผ่นใหญ่ๆมีครับ เดี๋ยวนี้บางคนก็ทำเป็นบ่อบก บ่อบกก็คือเอา กระเบื้อง นะครับ เอากระเบื้องมาล้อม เป็นคอกสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็พลาสติกมากรุ แล้วก็ใส่น้ำ ก็เลี้ยงหอยได้ นะครับ เวลาที่เขาเลี้ยงหอยที่นิยมเลี้ยงในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีอยู่สองอย่าง ก็คือ หอยจุ๊บหรือบางคนจะเรียกว่าหอยขม นะที่เขาบอกแกงคั่วหอยขมหลายคนก็ชอบกิน ผมก็ชอบแต่ว่า เดี๋ยวทุกวันนี้กินไม่ได้แล้ว เพราะปากมันเปื่อย มันเผ็ด นะครับ อันนี้ก็ เป็นชนิดหนึ่งที่เลี้ยง อีกชนิดหนึ่งก็คือการเลี้ยงหอยเชอรี่ นะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละอย่าง อย่างกรณีของการเลี้ยงหอยขมหรือหอยจุ๊บเนี่ย แน่นอนที่สุดครับ เราต้องเริ่มต้นจาก พ่อแม่หอย นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ตามตลาดนัดตลาดอะไรก็มี เขาก็เอาหอยขมมาขาย เราก็ไปซื้อมานะครับหรือเราจะคัดเลือก จากในแหล่งน้ำมาก็ได้ นะครับโดยธรรมชาติในแหล่งน้ำนะ ถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้ ทางมะพร้าว โยนลงไปในบ่อ หรือจะเอาไม้ลวกไปปัก นะฮะประเดี๋ยวหอยมันก็เกาะกันเต็ม เราก็เก็บมารวบรวม ทีนี้ถ้าปล่อยในบ่อธรรมชาติบางทีมันก็ กว่าจะได้หอยมามันเก็บยุ่งยาก เขาก็เลยเอามาเลี้ยงในที่เฉพาะ ที่เฉพาะที่ว่านั้นก็คือกระชังปลานี่แหละ นะครับก็แล้วแต่ขนาด ท่านจะเลี้ยงขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนอย่างไร นะ ถ้าเป็นในร่องสวน ก็เอากระชังปลาไป แขวนไว้ ในร่องสวน เสร็จแล้วก็เอาทางมะพร้าว ตัดเข้าไปสักทางถ้ามันยาวก็ผ่าครึ่งตัดครึ่ง เอาวางไว้เพื่อให้เป็นที่เกาะ ของหอย นะครับ ส่วนอาหารนั้น พอมันเน่ามันเปื่อย มันก็เป็นอาหาร ส่วนหนึ่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาอาหารไก่เล็ก นะ อาหารลูกไก่เล็กเนี่ย แล้วก็มาผสมกับ รำข้าว แล้วก็ผสมกับ ข้าวสุกหรือข้าวเหนียว ปั้นให้เป็นก้อน นะ1 สัปดาห์ก็ใส่ลงไปก้อนหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรยากเย็น นะฮะ ทีนี้ ถ้าเผื่อเลี้ยงในบ่อบางคนมีบ่ออยู่แล้ว ไม่อยากจะแขวนกระชัง ก็มีบางคนเขาก็เอาไอ้มุ้ง ตาข่ายสีฟ้าเนี่ย ไปเย็บเป็นถุง นะไปเย็บเป็นถุงแล้วก็มีไอ้ตรงปากก็ใส่เชือกใส่หูรูดเข้าไป นะเขาก็เอาหอยเนี่ย ใส่ลงไป ในถุงนี้ แล้วก็เอาอาหาร ตามที่ผมแนะนำนะ ใส่ลงไปในถุงนี้ แล้วเขาก็ไปห้อยไว้ นะครับห้อยไว้ในบ่อใหญ่เขาอะ พอถึงเวลาจะเก็บหอยเขาก็ไปปลด ไอ้ถุงนี้มา เสร็จแล้วก็มาคัดเลือก หอยตัวไหนใหญ่แล้ว ก็ไปตลาด หอยตัวไหนยังเล็กอยู่ ก็ลงกลับ ไปเลี้ยงใหม่ ทีนี้ในถุงนั้นเพื่อให้มีหอยเกาะได้ เราก็อาจจะเอา เศษวัสดุพืช หรืออย่างทางมะพร้าว ก็เอามาหั่นเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็ยัดใส่ลงไป แล้วก็ผูกปากไว้ นี่ก็เป็นวิธีเลี้ยงหอยขม แล้วผมกล้าโม้เลยนะตั้งแต่สมัยก่อนนู้นไม่มีใครเลี้ยงหอยขม ผมเนี่ย นะเป็นคนแนะนำ โดยเฉพาะการเลี้ยงหอยขมในกระชังในร่องสวน ระยะแรกทำแค่นั้น ไม่ได้ให้อาหารเสริมด้วยแค่บอกว่าเอาทางมะพร้าว ใส่ วางไว้เฉยๆแล้วก็ให้มันกินอาหารธรรมชาติเลย สมัยแรกๆผมแนะนำอย่างนั้นนะครับ ทีนี้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่นี่ในอดีต มีคนสั่งเข้ามา เพื่อ จะเลี้ยงแข่งกับหอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่ากรมประมงจะจับเขาก็เลยปล่อยลงน้ำลงท่า นะครับแล้วก็กลายเป็นศัตรูพืชที่สร้างปัญหาให้กับพี่น้อง ชาวนาเยอะแยะมากมาย จน ผมก็ใช้ความพยายาม ในการรณรงค์ ว่าหอยเชอรี่กินได้ ยกเว้นหอยในเมือง หอยในท่อ ตามเทศบาลต่างๆอย่างนั้นไม่กิน เพราะอะไรครับเพราะมันอาจจะมี สารโลหะหนัก ปรอทแคดเมียมอะไรอะไรต่างๆนะสะสมอยู่เราไม่กิน แต่ถ้าหอยเลี้ยง ตามธรรมชาติ อันนี้ก็ สามารถที่จะเลี้ยงได้สบาย นะครับ ตอนที่ เขาตั้งใจมาเลี้ยงตอนแรกเนี่ย เขาไม่ได้ใช้แหล่งน้ำด้วยนะ เขาก่อเป็นบ่อซีเมนต์ใหญ่เลยครับ ใส่น้ำปล่อยหอย แล้วก็เอาผักกระเฉดเอาไปขออภัยผักบุ้ง นะฮะใส่ไว้ แล้วเขาก็เลี้ยง แต่ในยุคปัจจุบันก็ง่ายๆ เราก็เอากระชังมา กระชังปลานะเหมือนหอยนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนชนิดหอย โดยเอาหอยเชอรี่มาใส่ และใช้พืชน้ำครับ พืชน้ำที่ขึ้นง่ายก็ผักบุ้งเนี่ย นะครับ ผักบุ้ง แล้วก็หรืออย่างบางคนก็เอาผักตบชวาใส่เข้าไปด้วย ยุคปัจจุบัน อยากให้หอยโตเร็ว เขาก็เอา อาหาร เสริมที่ผมแนะนำไปเมื่อครู่แบบเดียวกัน ใส่ลงไปให้ด้วย นะครับแล้วเขาก็คัดเลือก นะฮะ คัดเลือกคืออะไรครับ คัดเลือกหอยที่มันมีสีสันที่มันสวยหน่อย ออกเหลืองๆแล้วก็ไปตั้งชื่อกันว่าหอยเชอรี่สีทอง นะครับ ก่อนหอยเชอรี่จะมาเนี่ย บ้านเราก็มีหอยโข่ง โอ้ยหอยโข่งสมัยก่อนเยอะ ตามท้องไร่ท้องนาตาม ผักตบชวาเลยเยอะแยะไปหมด เป็นหอยที่เปลือก หนาแข็ง นะครับตัวใหญ่ นะฮะอย่างที่เขาเอามาเรียกกันปั๊มหอยโข่งปั๊มหอยโข่งหน้าตามคล้ายๆกัน นะครับ แต่ว่าตั้งแต่หอยเชอรี่มาเนี่ย หอยเชอรี่ก็เบียดเบียน จนกระทั่ง ประชากร หอยโข่ง เกือบจะเรียกว่าหายไปเลยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าใครมีก็ บอกมานะผมก็อยากจะเลี้ยงอนุรักษ์เอาไว้สักหน่อย นะครับ นี่ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นอาชีพที่รอบบ้านรอบรั้ว นะหรือว่าในพื้นที่สวนทำได้ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ต้องถ้าจะขายต้องคำนวณให้ได้ปริมาณพอที่จะออกตลาดในแต่ละครั้งจะเป็น สัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับยังมีอีกครับเราฟังต่อไปนะฮะ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร